เผียกหรือเฝือกดักปลา เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านมอญที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น
เฝือกดักปลา เป็นเครื่องมือทำมาหากินที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้านในหมู่บ้าน ทำขึ้นจากไม้ไผ่และเถาวัลย์ กระบวนการทำเฝือกดักปลา เริ่มจากการตัดไม้ไผ่ ผ่าให้เป็นริ้วเท่าๆกัน นำมาเหลาและทำให้ด้านกกแหลม จากนั้นนำไปลนไฟแล้วนำมาถักกับเถาวัลย์ต่อกันให้เป็นแผ่นจะมีลักษณะคล้ายๆเสื่อ เฝือกถูกนำมาใช้ในการดักปลาเวลาที่ไปสระปลา หรือเวลาที่น้ำท่วมนาก็เอาไปดักเพื่อไม่ให้ปลาออกจากนาของเรา การทำเฝือกดักปลาของชาวบ้านมอญมีมาตั้งแต่เมื่อประมาณหนึ่งร้อยกว่าปีก่อน เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่คิดค้นขึ้นเพื่อใช้ในการจับปลาในการทำมาหากินและหาเลี้ยงชีพ ซึ่งในปัจจุบันยุคสมัยเปลี่ยนไปทำให้การทำเฝือกดักปลาไม่เป็นที่นิยม เนื่องจากมีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตกับเรามากขึ้น แต่ถึงอย่างไรก็ยังมีบุคคลที่ทำเฝือกดักปลาเพื่อหาเลี้ยงชีพอยู่ เป็นการสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น และยังเป็นการอนุรักษ์เพื่อไม่ให้สูญหายไปด้วย
เผียกมันมีความเป็นมาจั่งใดครับพ้อ
อ๋อ ก็สมัยก่อนเพิ่นบ่มี อั่น ตาข่ายคือสมัยนี้บ่มีตาข่ายบ่มีอวน ไว้สกัดปลาเพิ่นก็เลยหาเคียหาไม้มาถักกันให้มันปลาลอดบ่ได้ อืม ก็มันเป็นมาเป็นซั้นล่ะ ไว้สกัดปลาเข้าสระเข้าบ่อ
แล้ววิธีการใช้งานนี่มันใช้จั่งใดครับ
ก็เอาไว้สกัดสระเข้าปลาเข้าบ่อไปซั้นแหล้ว ให้ปลาเข้าบ่อไหลเข้าบ่อ แล้วก็เวลาเพิ่นไปเอาเหยาะ เพิ่นก็แบกเอาเพียกคนละผืนสองผืนไป ตอนเราแผ่นแต่ละแผ่นความยาวคนละสามเมตรสี่เมตรก็ว่ากันไปแหล้ว
ครับ แล้วเป็นหยังพ้อคือได้มาเฮ็ดเผียกครับ
ก็เฮ็ดไว้แต่ใช้มีสระนำเพิ่น
ครับ พ่อเฮ็ดเผียกมาประโดนปานใดแล้วครับ
เฮ็ดมายี่สิบกว่าปีสามสิบปีแล้วมั้ง มาแต่แต่เรื่อยเรื่อยตั้งแต่จำความได้พู้นล่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ด
แล้วปัจจุบันนี้มันยังมีการใช้งานอยู่บ่ครับเผียกเนี่ย
ใช้บางคนเพิ่นก็ใช้อวน แต่พ่อว่าพ่อมีไม้มีวัสดุพ่อก็เลยเอา นี่ล่ะเอาไม้ไผ่เจ้าของนี่ล่ะเฮ็ดอะ
ครับ ขอบคุณครับ